สวัสดีค่ะ หลังจากทำคลิปหน้ากากน้องแมวไปแล้วนะคะ หลายท่านสนใจมากค่ะ อันนี้เป็นหน้ากากเสือนะคะ อันนี้ของเด็กนะคะ ด้านหลังเราก็ใส่ผ้าเช็ดหน้า หรือว่าผ้าสาลู ผ้าฝ้าย ผ้าป่านนะคะ ตรงนี้เราก็เปิดไว้สำหรับใส่แผ่นกรองได้อีกชั้น ไขว้ไหมเป็นวงกลมค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ โซ่สี่ค่ะ ค่ะ รอหอค่ะ หรือว่าเลื่อนห่วงนะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมเส้นเดียวค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านมาค่ะ ค่ะ ทำให้เป็นวงกลมก่อนนะคะ ค่ะ แถวที่หนึ่งค่ะ โซ่สามค่ะ ค่ะ ความสูงของหลักนะคะ1 เซนค่ะ ทำพอ1คอทั้งหมด11หลักนะคะ รวมกับหลักโซ่ก็เป็น12หลักค่ะ พอ1คอในสัญลักษณ์โครเชต์นะคะ ตัวทีแล้วมีขีดข้างล่างค่ะ ค่ะ คือการพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ ค่ะ แทงหัวเข็มลงในวงกลมนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ จะมี3เส้นในเข็มค่ะ 1 2 3 ปลด2เส้นก่อนนะคะ1ครั้งค่ะ ค่ะ เหลือ2เส้นนะคะ หรือว่า2ห่วง ปลดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถักพอหนึ่งคอค่ะ ไปอีก10ครั้งค่ะ
ถักครบ12หลักแล้วค่ะ นับขึ้นไปนะคะ ตรงโซ่แรกที่เราเริ่มต้นค่ะ 1 2 แทงหัวเข็มลงบนโซ่ที่3นะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะ รอหอค่ะ ค่ะ โซ่3ค่ะ ค่ะ แถวที่2นะคะ สัญลักษณ์คือตัว V ค่ะ ตัว V ก็คือการทำพอ1คอค่ะ ลงในหลักเดียวกันนะคะ1ครั้ง อันนี้นับเป็น1หลักก็คือ2หลักนะคะ ค่ะ ถัดไปค่ะ คอ1คอค่ะ1ครั้ง พอ1คอ อีก1ครั้งเป็น2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันค่ะ ค่ะ ทำพอ1คอโดยรอบเลยค่ะ จะได้ทั้งหมด24หลักค่ะ ไปนะคะแทงหัวเข็มลงหลักโซ่ที่3ค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะ1ครั้งค่ะ เป็นการจบแถวที่2แถวที่3โซ่3ค่ะ ค่ะในผังลายนะคะตรงนี้ค่ะ ค่ะทำตัว V นะคะหรือว่าการเพิ่มหลักค่ะ พอ1คอค่ะอีก1ครั้งนะคะในหลักเดียวกันค่ะ ค่ะก็จะเป็น2หลักนะคะ ค่ะถัดไปค่ะพอ1คอ1ครั้งค่ะ ค่ะสลับกันนะคะ2หลัก1หลักถัดไปก็ต้องทำ2หลักนะคะ พอ1คอ2ครั้งค่ะในหลักเดียวกันค่ะ ค่ะก็จะได้2หลักนะคะ2 1 2 1สลับกันค่ะ ค่ะไปจนจบแถวเลยนะคะจบที่ พอ1คอ1ครั้งนะคะ ค่ะ นับโซ่ขึ้นไปค่ะแทงหัวเข็มในโซ่ที่3นะคะรอหอค่ะ1ครั้งค่ะจบแถวที่3ค่ะ สัญลักษณ์จุดคือรอหอนะคะ ค่ะเกี่ยวไหมค่ะ ตัดไหมได้เลยค่ะ แถวที่4เราจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ แทงหัวเข็มลงช่องโซ่ที่3เมื่อกี้นะคะที่เรารอหอค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านขึ้นมาค่ะ ค่ะอันนี้เป็นแถวที่4ค่ะโซ่3ค่ะ ค่ะทำพอ1คอค่ะบนหลักถัดไปค่ะ1 2 3ค่ะ1 2 3 4ทำ4หลักนะคะ1 2 3 4ค่ะหลักถัดไปค่ะทำพอ1คอนะคะ ทั้งหมด6ครั้งค่ะในหลักเดียวกันค่ะ1 2 3 4 5 6คอ1คอค่ะทั้งหมดอีก8หลักนะคะ นี้ค่ะก็ทำเหมือนมุมนี้นะคะคือพอ1คอ6ครั้งหรือว่า6หลักค่ะ ลงในที่เดียวกันเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6
ถัดไปค่ะตรงนี้ก็พอ1คอนะคะ8ครั้งค่ะแบบนี้นะคะเหมือนกันค่ะวนโดยรอบเลยค่ะ พอ1คอ6ครั้งแล้วค่ะเหลืออีก4หลักนะคะพอ1คอค่ะลง4หลักค่ะ ค่ะ ตรงนี้นับโซ่ขึ้นไปนะคะแทงหัวเข็มลงโซ่ที่3ค่ะ ค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะแถวที่5นะคะโซ่3ค่ะถัดไปก็พอ1คอนะคะ ลงทุกหลักเลยค่ะโดยรอบเลยค่ะ ค่ะโซ่3นะคะพอ1คอค่ะ ค่ะลงทุกหลักเลยค่ะ แถวที่5จบแถวด้วยการแทงหัวเข็มลงช่องโซ่ที่3นี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านมาค่ะจบแถวที่5แล้วนะคะ คือตรงนี้ค่ะ ในผังลายนะคะจุดจุดจุดนี้คือสัญลักษณ์การเลื่อนห่วงนะคะ เราจะเลื่อนห่วงไป6หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะถักพอ1คอค่ะ มาทั้งหมด15หลักนะคะ ค่ะนับมา15หลักแล้วทำเครื่องหมายไว้นะคะ ค่ะโซ่3ค่ะ ค่ะพอ1คอค่ะลงทุกหลักเลยค่ะ หลักที่14 15เราจะทำ2หลักนี้ให้เป็น1หลักนะคะ ค่ะพอ1คอค่ะ1ครั้งก่อนค่ะ ค่ะพอ1คออีก1ครั้งค่ะ ค่ะ ปลดก่อนนะคะ2หลักนี้ค่ะ1ครั้งค่ะ ปลดอีกครั้งหนึ่งค่ะพลิกงานกลับค่ะ โซ่3ค่ะ ค่ะพอ1คอค่ะลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่ลงนะคะลงตรงนี้เลยค่ะ ค่ะหลักถัดไปค่ะทำคอ1คอเหมือนกันค่ะ หลักที่9หลักที่10ทำ2หลักให้เป็น1หลักค่ะ ค่ะ ปลดผ่าน4เส้นนี้ก่อนนะคะ ค่ะปลดอีกรอบนึงค่ะ ค่ะพลิกงานกลับค่ะ ค่ะ1 2 3ได้3แถวแล้วนะคะ1 2 3ค่ะแถวริมค่ะเป็นควักธรรมดาค่ะ ตัว X นะคะ ค่ะควักธรรมดาก่อนนะคะ2แถวค่ะค่ะโซ่1ค่ะ ค่ะ ถักเลยค่ะควักธรรมดาหรือว่าคอทอนะคะ ลงทุกหลักเลยค่ะ3แล้วนะคะ4 5 6 7 8 9ค่ะคอทอได้9หลักนะคะพลิกงานกลับค่ะโซ่1ค่ะ คอทออีก1แถวนะคะ ลง9หลักเหมือนกันค่ะ ได้ด้านนี้หนึ่งข้างแล้วนะคะตรงนี้เราจะยังไม่ตัดไหมนะคะเดี๋ยวเรามาถักด้านข้างตรงนี้อีกหนึ่งข้างค่ะ ค่ะคือด้านนี้นะคะ นี่ค่ะถักเหมือนกันค่ะนับมานะคะ15หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะทำมาร์กไว้นะคะ ค่ะโซ่3ค่ะ พอ1คอค่ะ ลงหลักถัดไปค่ะ ที่14หลักที่15ทำ2หลักนี้ให้เป็น1หลักค่ะ ค่ะเหมือนด้านนี้นะคะทำเหมือนกันค่ะพลิกงานกลับค่ะ โซ่3ค่ะพอ1คอค่ะลงทุกหลักนะคะ ด้านข้างเหลือ2หลัก เราก็ทำ2หลักนี้ให้เป็น1หลักค่ะ ค่ะพลิกงานกลับค่ะโซ่3ค่ะ ค่ะพอ1คอค่ะ ตรงนี้ไม่ลงนะคะลงตรงนี้ค่ะ ค่ะเป็นการลดหลักไปในตัวค่ะ นี่ก็ทำเป็น1หลักนะคะ ค่ะพลิกงานกลับ2แถวก็เป็นควักธรรมดาค่ะ โซ่1ค่ะคอทอ9หลักนะคะหรือว่า9ครั้งค่ะ ค่ะพลิกงานกลับค่ะโซ่1ค่ะ ค่ะคอทออีก1แถวนะคะ ก็จะเท่ากับด้านนี้นะคะค่ะตรงนี้เราตัดไหมเลยค่ะ ด้านนี้ที่เราถักไว้เมื่อกี้นะคะ ค่ะถักต่อเนื่องเลยค่ะ ตรงที่เป็นโซ่ถักคอทอ ในหลักโซ่เลยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็แทงลงตรงกลางหลักเลยนะคะ ค่ะแทงลงที่เดิมในหลักนี้ค่ะ คอทอค่ะค่ะธรรมดานะคะวนมาเลยค่ะ ค่ะตรงโซ่เราก็แทงโซ่นะคะ ค่ะคอทอค่ะ ค่ะตรงนี้รอหอค่ะหรือว่าเลื่อนห่วงในตัวอย่าง35โซ่นะคะ รอหอเลยค่ะ1ครั้งค่ะ ค่ะที่เหลือก็ควักธรรมดานะคะโดยรอบเลยค่ะ ค่ะตรงนี้ก็ควักธรรมดานะคะคล่อมเลยค่ะ
ถัก2ชิ้นนะคะ ค่ะโซ่4นะคะ ค่ะทำพอ1คอค่ะในหลักโซ่ที่4นะคะ ค่ะ7ครั้งค่ะ รวมกับหลักโซ่เป็น8นะคะ
ค่ะรอหอเลยค่ะ ค่ะทำ2ชิ้นนะคะ
ผูกเราอาจจะใช้ไหมซัมเมอร์นะคะอันนี้ใช้3เส้นค่ะ ค่ะโซ่4ค่ะ ค่ะถักทีค่ะครึ่งของคอ1คอค่ะ ลงโซ่ที่4นี้นะคะ ค่ะเกี่ยวไหมรอดทีเดียวเลยค่ะค่ะทำแบบนี้นะคะ4หลักค่ะรวมกับโซ่เป็น5นะคะ
ค่ะ3หลักแล้วค่ะ 4หลักค่ะ5หลักค่ะค่ะเมื่อได้ครบแล้วเราห่อเลยนะคะ เราก็จะได้จมูกแล้วค่ะ ค่ะตัดไหมเผื่อไว้นะคะเผื่อไว้สำหรับสอยค่ะ หลังจากงานเสร็จแล้วนะคะ ด้านหลังของงานต้องมีผ้าปิดค่ะ สอยปิดเลยนะคะ เย็บเป็นสี่เหลี่ยม ค่ะ การสอยก็มีในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเปิดได้นะคะ ด้านข้างนี้เปิดได้สำหรับใส่แผ่นกรองได้อีกค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะ งานไม่มีจำหน่ายนะคะ เป็นการแบ่งปันกันค่ะ ปรับแบบได้นะคะ ค่ะ ปรับให้ใหญ่หรือเล็กได้ค่ะ ตามหลักนี้นะคะ หลักที่เราหักนี่ค่ะ ปรับได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ